เรามักจะเห็นข่าวคนดังนะครับ ที่เคยใช้ชีวิตหรูหรามาก่อน
ค่ะ
แต่พอวันหนึ่งสะดุดล้มทางการเงิน กลับเจอปัญหาหนี้สินมหาศาล แล้วก็โอ้โหดราม่าตามมาเยอะแยะเลย
ใช่ค่ะ เห็นบ่อยมาก
วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันถึงแก่นของปรากฏการณ์นี้เลยครับ โดยใช้แหล่งข้อมูลเป็นคลิปธรรมบรรยายคลิปหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจมาก
อืม
คือเขาไม่ได้แค่วิเคราะห์ข่าวนะครับ แต่เชื่อมโยงเรื่องที่เราเห็นกันทุกวันเนี่ยเข้ากับหลักคิดทางพุทธศาสนาเลย ว่าด้วยเรื่องความอยาก ความทุกข์ และก็ความสุขที่แท้จริง
ใช่เลยค่ะ ประเด็นหลักที่เราจะสำรวจกันวันนี้ก็คือ แนวคิดโบราณอย่างความสันโดษหรือความพอใจในสิ่งที่มีเนี่ย
ครับ
มันยังใช้ได้จริงในโลกยุคใหม่ที่ทุกอย่างมันหมุนเร็ว แล้วก็เต็มไปด้วยแรงกดดันหรือเปล่า
นั่นน่ะสิครับ
มันเป็นกุญแจสู่ความสงบสุข หรือเป็นแค่ข้ออ้างสวยๆ ของการยอมแพ้แล้วก็หยุดพัฒนาตัวเองกันแน่ เราจะมาถอดรหัสมุมมองนี้กันค่ะ
ก็คือกรณีของคนดังที่เจอวิกฤตหนี้สิน เพราะสิ่งที่เรียกว่าจมไม่ลง
จมไม่ลง
ใช่ครับ คือไม่สามารถลดมาตรฐานการใช้ชีวิตของตัวเองลงมาได้ แม้สถานการณ์จะเปลี่ยนไปแล้วก็ตาม ทำไมสภาวะจิตใจแบบนี้มันถึงได้ส่งพลังแล้วก็ทำร้ายคนได้มากขนาดนี้ครับ
ในแหล่งข้อมูลอธิบายว่ารากของมันลึกกว่าแค่เรื่องหน้าตาทางสังคมนะคะ
อ๋อ
แต่มันมาจากกลไกพื้นฐานในใจมนุษย์เลย ที่เรียกว่ากิเลส3ตัว ก็คือโลภโกรธแล้วก็หลง
ครับ
ลองมองในบริบทสมัยใหม่นะคะ ความโลภเนี่ยไม่ใช่แค่การอยากได้เงินทองนะ
ครับ
แต่มันคือการที่เราไถฟีดโซเชียลมีเดียไม่หยุด แล้วก็รู้สึกว่าชีวิตเรายังขาดนั่นขาดนี่ เมื่อเทียบกับคนอื่น มันคือความรู้สึกว่าต้องมีอีก ต้องดีกว่านี้อีกเสมอ
พอจะเห็นภาพเลยครับ แล้วตัวอื่นล่ะครับ โกรธกับหลง มันทำงานยังไงในชีวิตประจำวันของเรา
ความโกรธในที่นี้ก็คือ ความหงุดหงิด ความขัดใจเวลาที่ความเป็นจริงมันไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวัง หรือไม่สวยงามเหมือนในโลกออนไลน์ ส่วนตัวที่ร้ายที่สุดเลยคือ ความหลงค่ะ
ความหลง
คือความเชื่อผิดๆที่มันฝังหัวเราว่า ถ้าได้ของชิ้นต่อไป ได้ตำแหน่งต่อไป หรือมีคนติดตามมากขึ้นอีกนิดนึง เราจะมีความสุขอย่างถาวรเสียที
ครับ
ทั้ง 3 ตัวนี้ทำงานประสานกันเป็นเหมือนเครื่องยนต์เลยค่ะ ที่ขับเคลื่อนสิ่งที่เราเรียกว่าวัฏสงสาร
เดี๋ยวครับ พอพูดคำว่าวัฏสงสารเนี่ย คนส่วนใหญ่มักจะนึกถึงเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดในภพชาติหน้าไปเลย
ใช่ค่ะ
แต่จากที่ฟังดูเหมือนในคลิปจะตีความในมิติที่มันจับต้องได้มากกว่านั้น
ถูกต้องเลยค่ะ วัฏฏะสงสารในบริบทนี้ไม่ใช่เรื่องลี้ลับข้ามภพชาติเลยนะคะ
ครับ
แต่มันคือวงจรที่เกิดขึ้นในใจเราทุกๆวันเลย คือวงจรของอยาก ได้มา เบื่อไม่พอใจ แล้วก็อยากได้สิ่งใหม่ วนไปไม่รู้จบ
อ๋อ
มันคือความรู้สึกว่างเปล่าแม้จะได้ในสิ่งที่เคยต้องการมาแล้วก็ตาม ในคลิปถึงก็บอกว่า ต่อให้ได้ครอบครองโลกทั้งใบก็ยังไม่สามารถเติมเต็มความอยากนี้ได้อยู่ดี
เข้าใจแล้ว
มันคือธรรมชาติของมันเลยค่ะ
ที่เราต้องวิ่งเร็วขึ้นเรื่อยๆ แค่เพื่อจะรู้สึกดีเท่าเดิม
ใช่เลยค่ะคำนั้นเลย
แล้วปรากฏการณ์ที่คนแห่ไปวิจารณ์คนที่ล้มเหลวล่ะครับ มันเชื่อมกับเรื่องนี้ยังไง
เป็นจุดที่น่าสนใจมากค่ะ แหล่งข้อมูลชี้ว่า เวลาที่เราเห็นคนอื่นล้ม แล้วเรารู้สึกสะใจ หรือรีบเข้าไปเหยียบย่ำเนี่ย
ครับ
จริง ๆ แล้วมันเป็นการสะท้อนความทุกข์ในใจเราเองออกมา เพราะเราก็ติดอยู่ในวงจรความไม่พอเหมือนกัน
อ๋อ
การวิจารณ์คนอื่นเลยเป็นแค่การระบายความกดดัน และความทุกข์ของตัวเองออกมาใส่คนอื่นชั่วคราวเท่านั้นเอง
อืม
คำแนะนำในคลิปก็คือ ให้เรามีสติรู้ทันอารมณ์พวกนี้ อย่าไหลไปตามมัน แต่ให้มองอย่างเข้าใจว่า อ๋อ เขาก็ทุกข์ เราก็ทุกข์ เราทุกคนต่างก็ดิ้นรนอยู่ในวงจรนี้เหมือนกัน
โอเคครับ พอเห็นภาพของปัญหาชัดเจนแล้วว่า มันคือวงจรความอยากที่ไม่มีที่สิ้นสุด ซึ่งขับเคลื่อนโดยกิเลส แล้วทางออกจากวงจรนี้คืออะไรครับ ในคลิปเสนอคำว่าสันโดษหรือสันตุฏฐิ
ค่ะ
ซึ่งฟังดูสงบดีนะ แต่ในทางปฏิบัติมันคืออะไรกันแน่
สันโดษหรือความพอใจในสิ่งที่มี คือการเปลี่ยนจุดยืนของจิตใจค่ะ
ครับ
จากเดิมที่ยืนอยู่บนความขาดตลอดเวลาให้กลับมายืนบนสิ่งที่เรามีอยู่จริงในปัจจุบัน
อืม
ในคลิปเปรียบเทียบกับกรณีคนดังที่ไม่สามารถยอมรับความจริงได้ว่า ตัวเองไม่สามารถใช้ชีวิตเหมือนเดิมได้อีกต่อไป นั่นคือตัวอย่างของการขาดสันโดษโดยสิ้นเชิงเลย การปฏิเสธความจริงตรงหน้าเนี่ยคือบ่อเกิดของความทุกข์มหาศาลเลยค่ะ
แต่คำว่าพอใจในสิ่งที่มีนี่แหละครับที่เป็นปัญหาสำหรับหลายคน
ใช่ค่ะ ประเด็นนี้เลย
มันฟังดูเหมือนการยอมจำนน เหมือนการบอกตัวเองให้หยุดฝัน หยุดพยายามเพื่ออนาคตที่ดีกว่า เหมือนเป็นข้ออ้างของความขี้เกียจหรือเปล่าครับ
เป็นข้อโต้แย้งที่คลาสสิกมาก และในคลิปก็อธิบายประเด็นนี้ไว้อย่างชาญฉลาดมากค่ะ
ยังไงครับ
เขาบอกว่าให้เราลองมองภาพใหม่ ความสันโดษไม่ใช่การหยุดนิ่ง หรือการยอมแพ้นะคะ แต่มันคือการสร้างฐานรากที่มั่นคง
ฐานราก
ลองนึกภาพตามนะคะ การสร้างชีวิตจากความรู้สึกว่า ฉันยังไม่ดีพอ ฉันยังไม่มีพอ มันเหมือนกับการสร้างตึกบนพื้นทรายดูด
อ๋อ
ทุกการกระทำมันจะเต็มไปด้วยความร้อนรน ความกลัว ความสิ้นหวัง ทุกอย่างดูเร่งรีบ แล้วก็ไม่มั่นคง
แล้วถ้าเริ่มจากความสันโดษล่ะครับ ภาพมันจะต่างไปยังไง
ถ้าเราเริ่มจากจุดที่ว่า โอเค สิ่งที่เรามีอยู่ตอนนี้ ถือว่าเป็นทุนตั้งต้นที่ดี นั่นคือการสร้างตึกบนฐานหินที่แข็งแรงค่ะ
ครับ
เมื่อใจเราสงบและยอมรับปัจจุบันได้ ความกังวลในอนาคตมันจะลดลง หัวจะโปร่งขึ้น เราจะสามารถวางแผนพัฒนาตัวเองต่อไปได้อย่างรอบคอบและมีสติ
อืม
มันคือการต่อยอดจากฐานที่มั่นคง ไม่ใช่การตะเกียกตะกายหนีจากความรู้สึกขาดแคลน มันคือความแตกต่างระหว่างการวิ่งหนีหมี กับการเดินขึ้นเขาเพื่อชมวิวค่ะ
โอ้โห
เป้าหมายอาจจะเหมือนกันคือไปข้างหน้า แต่คุณภาพของจิตใจระหว่างทางมันต่างกันลิบลับเลย
เปรียบเทียบได้เห็นภาพมากครับ Contentment isn't the destination, it's the launchpad. ความพอใจไม่ใช่จุดหมาย แต่เป็นฐานปล่อยจรวด
ใช่เลยค่ะ
งั้นคำถามต่อไปที่สำคัญมากก็คือ แล้วเราจะสร้างฐานรากที่ว่านี้ขึ้นมาได้ยังไง ในโลกที่ทุกสื่อ ทุกโฆษณาคอยกรอกหูเราทุกวันว่า เรายังไม่ดีพอ
แหล่งข้อมูลชี้ไปที่เครื่องมือพื้นฐานที่สุด แต่ทรงพลังที่สุด นั่นก็คือ สติค่ะ
สติ
สติในที่นี้เปรียบเสมือนเกราะหรือภูมิคุ้มกัน ที่จะช่วยป้องกันไม่ให้ไวรัสกิเลสจากภายนอก เข้ามาโจมตีจิตใจเราได้ง่าย ๆ ในคลิปเชื่อมโยงเรื่องนี้กับการรักษาศีลห้าได้อย่างน่าสนใจมาก
การรักษาศีลห้าเนี่ยนะครับ ปกติเราจะมองว่าเป็นข้อห้ามทางศาสนา แต่ในคลิปมองในมุมไหนครับ
เขามองในเชิงจิตวิทยาแล้วก็เป็นเหตุเป็นผลมากค่ะ
ครับ
ศีลสี่ข้อแรกคือการไม่เบียดเบียนชีวิต ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่พูดเท็จ มันคือการสร้างความเป็นปกติสุขพื้นฐานให้กับชีวิตเราและคนรอบข้าง
อืม
เมื่อชีวิตเราต้องวุ่นวายกับปัญหาพวกนี้ ใจมันก็สงบลงระดับหนึ่ง แต่ข้อที่ 5 คือการงดเว้นจากของมึนเมาที่ทำให้ขาดสติเนี่ย คือหัวใจสำคัญเลยค่ะ
ทำไมล่ะครับ
เพราะมันคือการปกป้องเครื่องมือที่เราจะใช้ต่อสู้กับกิเลสโดยตรง เมื่อเราขาดสติ ประตูก็จะเปิดอ้า ให้ความโลภโกรธหลง เข้ามาควบคุมเราได้อย่างง่ายดายเลย
เข้าใจแล้วครับ คือศีลสี่ข้อแรกเหมือนการจัดบ้านให้เป็นระเบียบ ส่วนข้อ 5 คือการดูแลรักษาระบบรักษาความปลอดภัยของบ้าน
ถูกต้องค่ะ
แต่ในชีวิตจริง อารมณ์ลบมันก็เกิดขึ้นได้ตลอดเวลา แม้เราจะมีสติก็ตาม โดยเฉพาะความอิจฉาที่ในคลิปยกตัวอย่างขึ้นมา
อืม
ซึ่งเป็นอารมณ์ที่คนส่วนใหญ่รู้สึกผิดที่ตัวเองมี แล้วก็อยากจะกำจัดมันทิ้งไป
ใช่ค่ะ และนี่คือจุดเปลี่ยนที่ทรงพลังมากในคลิปนี้เลย
ครับ
แทนที่จะมองความอิจฉาว่าเป็นพิษร้ายที่ต้องกำจัดทิ้ง แหล่งข้อมูลเสนอให้เราเปลี่ยนมุมมองกับมันใหม่ทั้งหมด ให้มองว่าความอิจฉาเป็นเหมือนป้ายบอกทางหรือเข็มทิศ
เดี๋ยวนะครับ ให้ใช้อารมณ์อิจฉาเนี่ยนะ
ค่ะ
มันเหมือนกับการบอกให้ใช้ไฟมาสร้างบ้านเลยนะครับ คือรู้ว่ามีพลัง แต่ก็เสี่ยงที่จะเผาบ้านตัวเองให้วอดวายได้เหมือนกัน แล้วเราจะใช้มันยังไง ไม่ให้โดนเผาซะเองครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ วิธีการคือใช้สติอ่านข้อมูลจากความรู้สึกนั้นค่ะ
อ่านข้อมูล
ใช่ค่ะ เมื่อเรารู้สึกอิจฉาใครสักคน แทนที่จะปล่อยให้ใจมันปรุงแต่งไปในทางลบ เช่น คิดร้ายหรือวิจารณ์เขา ให้เราใช้สติถามตัวเองว่า อะไรในตัวคนคนนี้ หรือสิ่งที่เขามีที่มันสะท้อนความต้องการลึกๆของเรา
อ๋อ
ความอิจฉาคือสัญญาณดิบๆ ที่ส่งมาจากจิตใต้สำนึกของเราว่า เฮ้ สิ่งนั้นน่ะ มันสำคัญกับเธอนะ
ครับ
พลังงานของมันเหมือนเดิมค่ะ แต่แทนที่จะใช้พลังงานนั้นไปกับการเกลียดชังเขา เราเปลี่ยนทิศทางมันมาเป็นการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนกับตัวเอง มันคือการเปลี่ยนอารมณ์ลบให้กลายเป็นแรงผลักดันเชิงสร้างสรรค์
เข้าใจแล้ว
ไม่ใช่การกำจัดความรู้สึก แต่เป็นการเปลี่ยนความสัมพันธ์ที่เรามีต่อความรู้สึกนั้นค่ะ
โอ้โห นี่มันคือการทำ shadow work ในทางจิตวิทยาสมัยใหม่เลยนะครับ คือการเผชิญหน้ากับด้านมืดของตัวเอง แล้วดึงพลังจากมันมาใช้
คล้ายกันมากค่ะ
สรุปเส้นทางจนถึงตอนนี้คือ เริ่มจากสร้างฐานที่มั่นคงด้วยความพอใจ ใช้สติเป็นเครื่องมือในการรู้เท่าทันอารมณ์ และกระทั่งเปลี่ยนอารมณ์ลบอย่างความอิจฉา ให้กลายเป็นพลังงานในการพัฒนาตัวเอง และทั้งหมดนี้มันนำเราไปสู่เป้าหมายอะไรครับ อะไรคือภาพใหญ่ของเส้นทางนี้
ในคลิปวางกรอบทั้งหมดนี้ไว้ในเส้นทางของนักสร้างบารมีค่ะ
นักสร้างบารมี
ซึ่งอาจจะฟังดูเป็นศัพท์ทางศาสนานะคะ แต่ถ้าแปลเป็นภาษาสมัยใหม่ มันก็คือเส้นทางของผู้ที่มุ่งมั่นพัฒนาตนเองตลอดชีวิตอย่างเป็นองค์รวม
ครับ
คือไม่ใช่แค่พัฒนาทักษะการทำงาน แต่คือการพัฒนาทั้งร่างกาย ความคิด และจิตใจไปพร้อมๆกัน โดยมีหลักคิดสำคัญคือให้เราสำรวจทุนชีวิตของตัวเอง
ทุนชีวิตหมายถึงอะไรครับ ใช่เงินทองหรือเปล่า
กว้างกว่านั้นมากค่ะ ทุนชีวิตคือทุกสิ่งที่เรามีติดตัวมา เช่น สุขภาพที่ดี ครอบครัวที่อบอุ่น เพื่อนที่ดี ความรู้ความสามารถที่เรามี
อืม
ว่าลูกที่เราบริหารจัดการได้ สิ่งเหล่านี้คือต้นทุนของเราทุกคน แหล่งข้อมูลแนะนำว่า แทนที่จะจดจ่ออยู่แต่กับสิ่งที่ขาดไป ให้เรากลับมาสำรวจว่าเรามีทุนอะไรอยู่ในมือบ้าง แล้วจะใช้ทุนเหล่านั้นให้เกิดประโยชน์สุดๆ ได้ยังไง
มีแนวคิดหนึ่งในคลิปที่ผมชอบมากเป็นพิเศษเลย
ค่ะ
คือการยินดีกับคนที่เหนือกว่า และช่วยเหลือคนที่ตามหลังเราอยู่ มันเหมือนเป็นการเปลี่ยนกระดานเกมของชีวิตเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
จากเดิมที่เป็นการแข่งขันแบบ Zero Sum Game ที่มีผู้แพ้ผู้ชนะ มาเป็นการเดินทางร่วมกันในระบบนิเวศที่เกื้อกูลกัน
ถูกต้องเลยค่ะ การเปลี่ยนมุมมองจากการเปรียบเทียบเพื่อกดตัวเองหรือข่มคนอื่น มาเป็นการเรียนรู้จากคนที่เก่งกว่า และแบ่งปันให้คนที่ด้อยกว่า คือสัญญาณของการเติบโตทางจิตใจอย่างแท้จริง
ครับ
มันคือการเปลี่ยนจาก scarcity mindset ที่มองว่าทุกอย่างมีจำกัด มาสู่ abundance mindset ที่เชื่อว่าความสำเร็จและการพัฒนานั้นมีเหลือเฟือสำหรับทุกคน แล้วเป้าหมายสูงสุดของเส้นทางนี้ ตามที่ระบุในคลิป ก็คือการมีจิตที่ไม่หวั่นไหวในโลกธรรมค่ะ
โลกธรรม หมายถึงธรรมะของโลกเหรอครับ ขยายความหน่อยได้ไหมครับ
โลกธรรม 8 คือสภาวะ 8 อย่างที่มนุษย์ทุกคนต้องเจอเป็นธรรมดาค่ะ
ครับ
มันมาเป็นคู่คู่ คือมีลาภเสื่อมลาภ มียศเสื่อมยศ มีสรรเสริญ มีนินทา และมีสุข มีทุกข์
อ๋อ
การมีจิตที่ไม่หวั่นไหวในโลกธรรม ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่รู้สึกอะไรเลย เวลามีคนมาชมหรือมาด่านะคะ
ครับ
แต่หมายถึงการที่เราสามารถมองเห็นสภาวะเหล่านี้ตามความเป็นจริงได้ว่า มันเป็นของชั่วคราว เกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป โดยที่แกนกลางของจิตใจเราไม่ถูกเหวี่ยงไปมาตามแรงกระทบเหล่านั้น มันคือสภาวะของอิสรภาพทางใจอย่างแท้จริงค่ะ
สุดยอดเลยครับ ทั้งหมดนี้หมายความว่ายังไง เราเริ่มจากการคุยเรื่องข่าวคนดังที่เป็นหนี้ แต่บทสนทนาของเรากลับเดินทางมาถึงเรื่องอิสรภาพทางจิตวิญญาณได้
<laughs> ค่ะ
แก่นสำคัญที่ผมจับได้ดูเหมือนจะอยู่ที่ว่า สภาวะภายในใจของเราต่างหาก ที่เป็นตัวกำหนดความเป็นไปของโลกภายนอก ความสันโดษหรือความพอใจในสิ่งที่มี จึงไม่ใช่การหยุดอยู่กับที่ แต่คือการสร้างรากฐานที่สงบและมั่นคง เพื่อให้เราสามารถเติบโตต่อไปได้อย่างแท้จริงและยั่งยืน
เป็นการสรุปที่ยอดเยี่ยมมากค่ะ มันคือการเชื่อมโยงเรื่องราวในกระแสที่เราเห็นผ่านตา ให้เข้ากับสัจธรรมที่ลึกซึ้ง
ครับ
ข้อคิดสำคัญที่ได้จากการเจาะลึกครั้งนี้ก็คือ ความพอใจในปัจจุบันไม่ใช่จุดสิ้นสุดของการเดินทาง แต่มันคือจุดเริ่มต้นที่ทรงพลังที่สุดในการสร้างอนาคตที่ดีกว่า เพราะมันทำให้เราลงมือทำจากความมั่นคง ไม่ใช่จากความตื่นตระหนกหรือความรู้สึกขาดแคลน
และสำหรับข้อคิดทิ้งท้าย ในแหล่งข้อมูลได้เสนอไอเดียที่น่าสนใจว่า ให้เราลองมองเหตุการณ์ข่าวสารต่างๆ ในปัจจุบันเป็นเหมือนชาดกสอนใจยุคไหน
อืม
ซึ่งทำให้เกิดคำถามที่น่ากลับไปขบคิดต่อว่า ถ้าเรามองข่าวที่ผ่านเข้ามาในแต่ละวัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดราม่าการเมืองหรือเศรษฐกิจ ไม่ใช่แค่ในฐานะเรื่องซุบซิบ หรือข้อมูลผิวเผิน
ค่ะ
แต่มองมันในฐานะบทเรียนที่สะท้อนสภาวะความเป็นมนุษย์ ทั้งความโลภความกลัว ความรัก และการดิ้นรน เราจะค้นพบสัจธรรมอะไรอีกบ้างที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังพาดหัวข่าวเหล่านั้น